หลังจากที่มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองนะครับจากระบบมณฑลเป็นจังหวัดทุ่งสงเนี่ยก็ได้กลายเป็นอำเภอในจังหวัดนครศรีธรรมราชครับรวมถึงในช่วงสงครามไชยาสงครามโลกครั้งที่สองเลยครับอำเภอทุ่งสงเนี่ยได้ถูกใช้เป็นจุดรวมพลสำหรับทหารญี่ปุ่นด้วยนะเพื่อนั่งรถไฟไชยากรุงเทพครับและด้วยความที่ทุ่งสงเนี่ยยังมีธรรมชาติที่สมบูรณ์มากๆนะครับที่นี่จึงเต็มไปด้วยที่เที่ยวเชิงธรรมชาติที่สวยงามแห่งหนึ่งของจังหวัดเลย
สวัสดีค่ะวันนี้ก็จะมา challenge กันต่อ กับ challenge เล่นเคตเทิลเบล ลดไขมันสามสิบวัน ได้ผลบ้างไม่ได้ผลบ้างเราก็ทำไปในสไตล์สวสูงวัยค่ะวันนี้เป็นวันที่สิบห้าแล้ว
อย่างเช่นอุทยานแห่งชาติน้ำตกโยง น้ำตกปรืออุทยานภูเขาขาว
ครึ่งทางของการเล่นเคตเทิลเบล
และอีกหลายๆที่นะครับแต่การมาเที่ยวที่ทุ่งสงในครั้งนี้เราจะเน้นไปเที่ยวตามสถานที่ในตำบลน้ำตกเป็นหลักนะตำบลนี้ครับตั้งอยู่ทางใต้ของทุ่งสงครับและเป็นตำบลที่มีคนอาศัยอยู่น้อยที่สุดของอำเภอด้วยไปดูกันนะครับว่าที่นี่มีอะไรต้อง
ก็จะมาเล่นท่าง่ายๆท่าสวิง ห้าสิบ สิบหก สิบเจ็ด แปด
ตอนนี้นะครับเราอยู่แล้วนะครับ
สิบเก้า ยี่สิบ
นครศรีธรรมราชครับเรามาที่มีนาคาเฟ่นะครับจะไปพายเรือถ้ำน้ำลอดนะครับเป็นหนึ่งในกิจกรรมที่ผมแอบเล็งเอาไว้ครับว่าน่าสนใจเพราะว่าเป็นการพายเรือลอดไปในถ้ำ
ยี่สิบ ห้า ยี่สิบหก เจ็ด
เราไปพายที่ที่กันก่อนนะครับ ไปดูนะครับคือ
สามสาม
เราไปถามคนหนึ่งนะอยู่แถว
สี่
เอ่อเราเราจองนะครับเขาก็จะมีคนมาพายให้ล่องเรือเนี่ยลอดถ้ำเนี่ยราคานะครับ
สาม
ข้ามไปสองจังหวัดสามร้อยห้าสิบบาทต่อคนแต่ว่าจะพายเรือเล่นเฉยๆห้าสิบบาท ห่วงยางยี่สิบชูชีพยี่สิบนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็กางตรงกางเต็นท์ได้นี่ก็คือในน้ำนะ เนี่ยเนี่ยก็คือตรงท่าน้ำที่เราจะไปแต่เขาก็มานั่ง
ห้าสิบ
ชิลๆกันนะครับว่า
เราก็มาเล่นสามท่าง่ายๆด้วยลูกตุ้ม
ไม่ต้อง ไปแบบ ไกลเลยนะครับ
สี่กิโล สั่งมา สั่งดัมเบล ดัมเบลยก สองโล ได้นี่มาเฉย
เส้นทางที่เชื่อมต่อสองจังหวัดเข้าด้วยกันนั่นก็คือจังหวัดนครศรีธรรมราชกับจังหวัดตรังครับโดยเราเนี่ยครับเริ่มพายเข้าไปจากทางฝั่งถ้ำน้ำลอดของจังหวัดนครศรีธรรมราชครับและเมื่อทะลุผ่านถ้ำไปเนี่ยไปโผล่ยังถ้ำพระยาพิชัยสงครามที่จังหวัดตรังนั่นเองครับด้านในถ้ำนะครับเต็มไปด้วยหินงอกหินย้อยนะครับเป็นเหมือนประติมากรรมธรรมชาตินะครับมีแสงสว่างลอดเข้ามาตามช่องถ้ำทำให้เกิดเป็นภาพที่สวยงามมากซึ่งถือเป็นหนึ่งในกิจกรรมที่อยากแนะนำให้ทุกคนทำนะครับเพราะว่าเขาเองเนี่ยครับก็เพิ่งเปิดเป็นกิจกรรมแบบนี้ได้ไม่นานมากครับทุกคนเนี่ยได้เจอธรรมชาติที่สวยงามและอันซีนมากๆของประเทศไทยเลยครับ
สี่กิโล เราจะมาเปลี่ยนเป็น ล้อ ล้ออีนี่ล้อหนักหกกิโล ท่าที่สอง
โอเค แล้ว ทำไมพวกคุณไม่เหยียบเข้าไปในน้ำ ยังไงพวกคุณก็ต้องเปลี่ยนอยู่ดี พวกคุณต้องล้างเติมหมดเลย ไม่กลัวสี ครับ นั่งหลังใช่ไหมครับหรือนั่งหน้า โอเคครับ พร้อมแล้วครับ สีหน้ากังวลของพวกเขา นะครับ ผมชอบเรือที่นี่นะครับ สีมัน catchy ดี ครับ
ห้าสิบ
ไปขึ้นนะครับ พร้อมแล้วครับ
ท่าที่สาม
ช่วงนี้เขาเรียกว่า กองปลา โอ้เขาเขาทะลุกำบังได้เลย ครับ โอ้ ครับ ก็คือเราจะเราจะเริ่มจากแถวนี้นะ
อย่าลืมเกร็งกล้ามเนื้อด้วยนะคะ เกือบหลุดแล้ว
ครับ
เมื่อกี้
ครับผม ครับ อ่า ครับอันนี้พี่ชื่ออะไรนะครับ พี่โชคนะฮะครับผม ช่วงไหนที่ โอ้เขาเขาทะลุกำบังได้
ห้าสิบ
ผมชอบเรือที่นี่นะครับ สีมัน catchy ดี พร้อมนะครับ ไปกินกันนะครับ พร้อมไหมพร้อมไหมฮะ ช่วงนี้เขาเรียกว่า กองปลา
ทำเป็นประจำสุขภาพแข็งแรงนะคะ ไม่เน้นผอม เน้นความแข็งแรงในวัยสว.